สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพ่ออยู่ตลาดบ้านเหล่านางาม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือว่าตลาดบ้านหนองดุบตลาดบ้านทุ่มเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็ควายก็บ่หลายปานใดหรอกครับแต่ว่าควายงามๆก็เข้ามาดีอยู่นะครับ คนเข้ามาหลายครับช่วงนี้มีคนเข้ามาถามซื้อควายซื้อควายดีๆครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้สิรับชมรับฟัง สิติดตามก็พิมพ์คำว่าฟาร์มมงคลชัยนะครับเด้อฟาร์มมงคลชัยนะครับ ผมก็สิมาทายราคาควาย ราคาควายนำตลาดนะครับให้พ่อพี่พี่น้องได้ชมกัน มื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีทุกคนนะครับเด้อเฝ้าซื้อเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิ เต็มเพิ่นสิจ่ายเครื่องหนึ่งก่อนเด้อนะครับ ผู้ใดฟันดีก็ได้โทรมาบอกกันแน่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่นะครับ เอาเพื่อป้องกันเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลองเมืองนะครับเบิ่งราคาควายลองเมืองเนาะ เบิ่งราคาควายลองเมือง เอาแม่สาวน้อยงามๆเนี่ยของ ห่างป้อนเนี่ย ลูกพ่อใดเนาะครับแม่สาวน้อย ลูกเก้าเจริญใบรอเอกสารมีเนาะใบรอเอกสารมี ลูกสาวเก้าเจริญ โอ้สีเป็นบ่ต้องห่วงเขาหางช่วงท้ายดีเจ็ดเดือนเนาะเสียต่อ หกเดือนลูกเก้าเจริญ ใบรอเอกสารครบเอาไปดิพ่อ ใบรอเอกสารครบหมดขวนคู่นาป้าดมิ่งกิ่งดีดี เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
เก้าครับ
เปิดไปหมื่นเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลูกสาวเก้าเจริญใบหลอดเอกสารครบนะครับ จักเดือนแล้วครับนี่ หกเดือนเนาะครับเปิดหนึ่งหมื่นเก้าพันเลยครับเด้อเอาแม่นี่เด้อครับบัน
อันนี้ลูกเบิ้มครับ
แม่นี่ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ควายท้องไปครับนี่
ยังครับ
ลูกเบิ่มพันล้านยังบ่ท้องร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบแปด ฟันแท้แล้วล่ะเนาะ ฟันแท้คู่หนึ่ง ฟันแท้คู่หนึ่งโทษด้วยครับ ลูก เบิ่มพันล้าน สูงร้อยสามสิบแปดควายสิพ่อทับแล้วยังบ่ทับบ่ครับนี่ ยังบ่ผสมเนาะ ยังบ่ผสมลูกกันเบิ่มพันล้านเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่สาว
เจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดนะครับตัวน้อยเปิดหมื่นเก้าตัวใหญ่เปิดไปสามสิบเจ็ดนะครับ เอา เดี๋ยวสนใจขอเบอร์โทรเราให้เอาขอเบอร์โทรนะครับเสร็จต่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
แปดเก้าหนึ่งเจ็ด
แปดเก้าหนึ่งเจ็ดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเสียต่อเรานะครับ
ช่วงเมื่อกี้บ้านนี้บ้านมันก่อน อาตัวว่า
ลูกของเสียอ้วน เอาเอาแม่ลูกก่อนเนาะ แม่ลูกลูกผู้ให้ลูกแม่ ฮะ ลูกตัวแม่ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่ แม่สูงร้อยสามสิบแปดลูกลูกเป็นลูกตัวใด
เบิ้มครับ
หลานเบิ่มพันล้าน แม่ลูกแม่สูงร้อยสามสิบแปดลูก ลูกสาว
ได้ลูกสองตัว
ลูกสาวเป็นลูกเบิ่มหลานเบิ่มพันล้านลูกตัวสองติดแม่ ลูกตัวที่สองติดแม่ครับ ลูกตัวที่สองติดแม่ลูกแม่ย่างดี เบิ่งเขาหางช่วงท้ายเพิ่นโอ้เขาหางดีครับลูกเพิ่นตัวแม่ย่างดี แม่สางสูงร้อยสามสิบแปดลูกตัวที่สองติดแม่แม่ลูกห้องเท่าไรครับนี่
วางไว้สามหมื่นหกครับ
แม่ลูกห้องไปสามหมื่นหกพันบาท
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้อง
ร้อยโลส่งฟรี
สามหมื่นหกพันบาท ของเสี่ยอ้วนเราแม่ลูกลูกแม่ย่างดีเอามาเบิ่งแม่มะแม่สาวอัน
แม่สาวน้อย
แม่สาววะครับมัน แม่สาวลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกเจ้าทองสุขครับ
ลูกเจ้าทองสุขอายุได้ครับนี่
อายุสิบ เจ็ดเดือน
อายุสิบเจ็ดเดือนปีเจ็ดเดือนเอาปีห้าเดือน ลูกทองสุข สูงเท่าไหร่ครับร้อยสาม ร้อยสามสิบแปดลูกสาวทองสุข นะเขาหางช่วงท้ายดีผมโอ้เป็นช่วงที่เป็น เม่นเป็นประจำเดือนแล้วครับ หางเง่านะครับ แข้งขาเง่าดีลูกทองสุขสูงร้อยสามสิบแปดกล้วย กล้วยสิบเจ็ดเดือนนะครับลูกทองสุขเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นห้าพัน
เปิดไว้สามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้าพันบาทนะลูกสาวทองสุขใบรอเอกสารครบ ปีเอ่อเอ่อกล้วยสิบเจ็ดเดือนขนาดแล้วว่าสามหมื่นห้าพันบาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปด หอยอ้วนชุมแพเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคากับเราลองเบิ่งแม่นี่สามหมื่นกว่าบาท แม่สาวลูกทองสุขแม่ลูกก็สามหมื่นกว่าบาทเนาะ ร้อยโลสองร้อยโลเราก็ส่งฟรี ยังโทรสอบถามมึงเอาสุขโชคกันมานะครับครับผมครับ ตัวละเท่าไหร่ก็ปูน้อยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทอ่าปูน้อย เราว่าตัวหนึ่งลูกเก่าเจริญตัวนี้ก็ เป็นลูกพ่อบ้านๆนะครับ ตัวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะท่านในสวนเข้ากันบ่ครับตัวนั้น ตัวนั้นท่านในสวนเข้า เอาขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ศูนย์เก้าสามสามสี่หกหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สองเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเราเราเบิ่ง
ตีสาม
ต่อรองราคาเราเบิ่ง
สีแดงเลยก็สีแดง
นางงามนี่ยักบาทครับนี่นางงาม
สิบสองครับ
หมื่นสอง
ครับผม
อ๋อมันสูงเท่าไหร่มันคือขายเงาเถอะ นะ หนึ่งหมื่นสองพันบาทเท่านั้น
ของอยู่ใกล้สวนสัตว์สงสัยยีราฟลอยซึ่ง
เสียแป๊บ เสียแป๊บ สูงให้สูงขาดคุณล่ะโอ้ยเนาะ สูงให้ ห้องสิบสองมาที่ห้องหมื่นสอง
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท ว้า ตาแต้มแจ่มจำพุ่นล่ะอ่องข้อเพิ่น ลาดฟาดอยู่พุ่นหนึ่งหมื่นสองพันบาทเจ้าได้มาตัวเดียวที
แม่กับลูกอยู่รักเสานะครับ
ใช่แม่กับลูก
นั่นครับแม่กับลูก
แม่กับลูกจักบาทครับนี่
แม่กับลูกเก้าสามห้าร้อยครับ
แม่กับลูกนี่นะ แม่สูงร้อยสามสิบกว่า แม่สูงร้อยสามสิบกว่า
บ้า
แม่สูงร้อยสามสิบกว่าอยู่ ลูกตัวผู้
ลูกปูครับ
ลูกผู้ยังไงแม่
ลูกหัวก็ได้สองอาทิตย์
ลูกสองได้สองอาทิตย์แม่ลูกเท่าไหร่คนนี้
เศร้าสามห้าร้อยครับ
แม่ลูกสาวหมื่นสามพันห้าร้อย แม่ลูกสองหมื่นสามพันห้าร้อยเอาขอเบอร์โทรเสียแพทย์แล้วนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
ห้าสองเก้าหก
ห้าสองเก้าหกเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งแม่นี่เราห้องหมื่นสองหมื่นสามหนึ่งขายยาว
แคบแคบแคบ
ๆแม่นี่เราห้องสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะ ตามเบอร์โทรส่วนสูงก็โทรสอบถามเพิ่นนะครับเด้อ
ฝรั่งใช่ปะ
แม่ยังได้แม่ให้ถึกนี่
เสือกับ
ลูกพ่อใดเลย
แก้วฟ้านะครับ
ว่าล่ะลูกแก้วฟ้าคุณละบาท โอ้ยดอนหน่อย อายุเท่าไหร่หน่อย
เก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนนี่แหละเนาะ หลานลูกแก้วฟ้าพะนะเปิดราคาไว้เท่าไหร่ใช่ไหม
หมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทพะนะเราเปิดราคาไว้ น้ำ น้ำเชียแพทย์เด้คือบอกมา หนึ่งหมื่นบาทเนาะเอาขอเบอร์โทรแน่นี่ พิมพ์มา ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่เจ็ด เก้าเจ็ดสี่เจ็ดเอาผู้ใดสนใจพ่อพันดอนก็ยังโทรถามห้อยพิมพ์น้องมึง นะครับ พ่อพันดอนเราห้องไว้หมื่นเดียว หนึ่งหมื่นบาทขนาดเราห้องไว้ นะครับ ใส่ตัวใดครับนี่แม่ใหญ่นี่ แม่เดียวสิ เท่าใดล่ะครับนี่ โอ้เศร้าแปดห้าร้อยมงขายมันไถหน้าเป็นเลยมันข้อหลอก เศร้าเปลือกนะเอาวะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เมียเดียว นะครับ เอ้ย เอา สองหมื่นแปดสิ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้องไว้ คือว่าต่อเพิ่นน่ะ
โอ้ยให้สองพัน
ห้วยให้สองหมื่นสองพันเอาขอฝากเบอร์โทรไว้นั่นนี่ ศูนย์แปดแปด
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เก้าหก
สี่สี่เก้าหกครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยขนาดเราห้องยังโทรสอบถามเราเบิ่งได้ครับเด้อ
ว้าวว้าว
เมียจำครับ เอามา เมีย ดำลูกร้อนนะกาคาบไข่เขย่าเงิน โอ้ลูกพ่อใดครับนี่ ลูกแก้วฟ้าใบรอดเอกสาร มีครบ ลูกสาวแก้วฟ้าใบรอดเอกสารมีครบ แม่สูงเท่าไหร่เนาะครับ ร้อย ร้อยสามสิบห้าบวกลบอยู่ดอกนะครับร้อยสามสิบห้าบวกลบอยู่ ลูกตัวแม่อย่างเดียวลูกสาวแก้วฟ้าเป็นว่า ลูกสาวแก้วฟ้านั่นแหละครับลูกสาวเป็น เป็นลูกสาวแก้วฟ้าใบหลอดเอกสารครบ ควายลูกแรกนะครับ ควายลูกแรกนะครับ ควายลูกแรกเอา ควายลูกแรก นะครับเป็นลูก ดอนนะครับ ลูกดอนพูดนะนำไปไล่ขึ้นมาให้ผม ลูกดอนครับ เป็นลูกสาวแก้วฟ้า เป็นลูกสาวแก้วฟ้าครับ ลูกสาวแก้วฟ้า แม่ลูกเปิดเท่าไหร่พี่ แม่ลูกเปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาท แม่ลูกเปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทลูกแก้วฟ้ามีใบหลอดเอกสารครบเอาขอเบอร์โทรนะครับพี่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสองหก
ห้าสองหก
แปดแปดหกสองครับ
แปดแปดหกสอง
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาไปลองสี่หมื่นกว่าบาทลดได้นะครับเอาจกโซ่คนหมานนะครับพี่เนาะ ครับผมครับ อ่าละพออีพอพอแม่จามจักบาทเนี่ย
ยามอยากได้เศร้า
ฮะ
เข้าอยากได้เศร้าเข้า
ท้องไปครับนี่
เอ้าเขาก็ว่าเชิงล่ะเจ้าว่าไม่ได้ประกันก่อนนะเขาว่า
ที่ว่าได้ไปกันท้องเนาะ สูงร้อยสามสิบห้าบวกอยู่เลยเนาะ
แม่น
ก้อยสิลูกสองลูกสามนี่ล่ะ ลูกสาม ลูกสามในท้องนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ว่าซึ่งมาเรายังไม่ได้ตรวจท้องที่พ่อเราเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ก็พอ
เกิดได้เศร้าเข้า
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทต่อได้ สองหมื่นเก้าพันบาทต่อได้นะครับ สองหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ ใส่ตัวไหนอีกบ้านี่ นี่ซุ้มแม่สาวนี่ที่ลุง
สาว
ฮะโอ้เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ก็พอ
ห้องเศร้าเข้า
เจ้าเก่าขอเบอร์โทรหน่อยพอ
อ้าว จำเลขโทรบ่ได้ครับปะไดครับ
ที่จำเลขโทรบ่ได้
จำปากบ่ได้ปะได
เอาเอา เออจำปากเป้าบ่ได้จังโทรหาพอลงใส่แม่แม่สาวนี่ที่ ท้องไปครับนี่ ท่านได้ท้อง สาวทั้งคู่ที่
สาวชมพู
แม่นี่ก็สาวพร้อมผสมแล้วครับ ราคาเท่าไหร่ครับแม่ข้างหน้า
ตัวละเศร้าหา
ตัวละสองหมื่นห้าพันบาท เป็นได้ซื้อไปเลี้ยงไปทับพ่อพันธุ์ดีๆเอาไปพัฒนาต่อครับ สองหมื่นห้าพันบาท ตัวละสองหมื่นห้าพันบาทแล้วว่านะครับ ไว้ แม่ พร้อมผสมนะครับ ตัวละสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สูงร้อยสามสิบกว่าแหละครับกล้วยแต่ละตัวนะครับ แม่สาวซ้อมผสมนะครับ ส่วนตัวละสองหมื่นห้าพันบาทเอาลงเนาะ ครับผมเล็กน้อยเด้ครับเจ้าบ้านเนี่ย
เงินสาม
ครับผมหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสามพันบาท ลูกพ่อใดละพ่อ
มันจัก
ลูกบักร้อย เอาขอเบอร์โทรนะพ่อหมื่นสามพันนะเราห้องเอาเบอร์โทรมา
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สามเก้า
สามเก้า
หกแปดสอง
หกแปดสองเอากล้วยสองสามสี่ตัวนะจังโทรสอบถามพ่อเราลองมึงนะครับโทรสอบถามละเอียดก็พอเราลองมึงเอาทุกโทรมันพอ
ต่อไปต่อ
นี่แหละครับคือเป็นบรรยากาศตลาด บ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ให้บ้านเพิ่นก็กำลังเขามาหาซื้อควายครับ มาหาซื้อควายกัน นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องมารับชมรับฟังเอาฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยครับเด้อ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาในการทำมาหากินสำหรับมื้อนี้วันที่ สิบหก กันยายนให้พ่อแม่พี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆคนเลยครับเด้อสิได้ลำลำรวยๆทุกๆคนสำหรับผู้น้ำท่วมก็ ลองเสียงเลขเสียงเบอร์ลองเบิ่งครับมื้อนี้ถูกเลขถูกเบอร์ ค่าโชคค่าหมัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมทุกคนก็ให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อครับเด้อ รักษาดูแลสุขภาพจากช่องฟาร์มมงคลชัยนะด้วยความห่วงใยนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพ ปลอดภัยทุกๆท่านเลยครับเด้อขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ